ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับเรื่องราวในเศรษฐกิจนะคะสัปดาห์นี้เราจะคุยกันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี 2566 นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับรองศาสตราจารย์นะคะ ดร.ธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณปริยาและท่านฟังครับ
ค่ะอาจารย์คะในสัปดาห์สุดท้ายแบบนี้นะคะสิ่งที่เราจะขาดคำถามกันไม่ได้เลยเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวของความคึกคักนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ในปลายปีนี้ค่ะว่าความคึกคักทางเศรษฐกิจเนี่ยการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ก็คือบรรยากาศสิ้นปีนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า คือถ้าเราดูจาก ภาพที่เราเห็นณตอนนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคนน่าจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดเนาะ
อืม
แล้วก็คนก็น่าจะท่องเที่ยวกันเยอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า เราจะเห็นบรรยากาศจากภาพข่าวทั้งสื่อมวลชนและที่เราเห็นคุ้นเคยกันดีเนี่ยนะครับ
อืม
ต่างชาติก็มาไทยเยอะนะครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่า เมื่อวานนี้เองหรือวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาล้นทะลักตม.ของเราเลยนะครับ
อืม
กว่าจะระบายคนออกเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่เดียวกันเองเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศของ
ค่ะ
รถราในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกเบาบางลงนะครับบางคนก็น่าจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็ตั้งใจจะเดินทางออกไปต่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสิ้นปีนี้เป็นไงผมคิดว่าการท่องเที่ยวน่าจะคึกคักครับการจับจ่ายใช้สอยน่าจะคึกคักมหาลัยหอการค้าไทยเองเนี่ยเราได้สำรวจพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ
ในช่วงของปีใหม่ก็พบว่าน่าจะคึกคักสุดในรอบ4ปี
โอ
วงเงินก็ประมาณ
้
105,000 ล้านบาทนะครับเพิ่มจากปีแล้วประมาณ 3% โดยประมาณเพราะฉะนั้นปีนี้สิ้นปี
ค่ะ
การท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอยน่าจะคึกคัก
อืมค่ะก็หวังว่าจะคึกคักกันนะคะแล้วอาจารย์ไปไหนคะปีนี้อยู่อุดหนุนในประเทศไทยหรือว่าปีนี้ออกต่างประเทศนะไปเที่ยว
ก็
อืม
โดยปกติผมจะอยู่ในประเทศไทยนะครับปีนี้ก็ว่าจะไปสูดอากาศตามชายทะเลนะครับที่ใกล้ๆกรุงเทพซะหน่อยนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ
รู้สึกว่าน่าจะ ง่ายหน่อยเพราะว่าไม่อยากเบียดเสียดผู้คนนะบางทีไป
อืม
ต่างจังหวัดโอ้คนเยอะเดี๋ยวเราไปช่วงที่ว่างๆดีกว่าที่คนเขาเที่ยวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆครับแต่ตอนนี้
อา อืม
คิดว่าในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาดาวก็น่าจะคึกคักนะครับ
อ๋อใช่ๆ
และบริเวณสถานที่ของไทยแทบทุกที่เนี่ยผมว่ามีบรรยากาศของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่เนี่ยน่าจะ
ค่ะ ค่ะ
สุดๆกันทุกพื้นที่แหละครับ
อืมค่ะใช่ด้วยค่ะอาจารย์หลายๆคนเนี่ยช่วงนี้สภาพอากาศก็เป็นใจนะคะหลายๆคนก็นึกถึงว่าจะไปภาคเหนือนะคะแล้วก็ไปเที่ยวไกลๆต่างๆนี้ทะเลก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายสำคัญนะคะที่ก็น่าไปเที่ยวเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ตามริมแม่น้ำค่ะอาจารย์คะจะมีการจุดพลุนะคะประดับไฟมากมายเลยน่าไปเที่ยวเหมือนกันนะคะพูดมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะสอบถามอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละปีสภาพอากาศค่ะมันมีผลไหมคะต่อการออกมาท่องเที่ยวหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจต่างๆในประเทศไทยเราอะค่ะ
ก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบรรยากาศแทบทุกบรรยากาศแทบทุกอย่างตอนนี้นะครับ
อืม
ผมคิดว่ามันส่งเสริมเยอะมากนะครับเอาเราไล่เรียงก่อนตั้งแต่คำว่า
ค่ะ
festival
อา
ซึ่งก็คือหนึ่งใน soft power นะครับ
ค่ะ
อย่างเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นตัวส่งเสริมให้คนรู้สึกว่าแหมฉันอยากเที่ยวอยากจะซื้อของอยากจะมีความสุขแล้วก็ไล่มาถึงปีใหม่นะครับ
อืม ค่ะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยบรรยากาศของปีใหม่เนี่ย เราก็อยากแต่งตัวสวยๆแต่งตัว ไปเที่ยวตามจุดสวยๆต่างๆจะได้ถ่ายรูป
อา
พออากาศเย็นเนี่ยโอ้โหสีสันมากับความเย็นเนี่ยใส่เสื้อหนาวแต่งชุดแบบ แต่งองค์ทรงเครื่องเนี่ยมันก็จะรู้สึกสดใสรู้สึกสดสวยนะครับ
อาๆค่ะ
กันต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็ยิ่งลงใน Instagram นะครับลงใน Facebook ตัวเองเนี่ยมันยิ่งส่งเสริมบรรยากาศให้คนอยากตามอยากเที่ยวนะครับอยากกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
บรรยากาศทุกบรรยากาศในระยะหลังเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง ของคน Gen Z นะครับและคน Gen Y เนี่ยมันช่วยส่งเสริมบรรยากาศของการท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ อืม
การเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะยิ่งวันปีใหม่นะครับ
ค่ะ
และโดยเฉพาะยิ่งก็คือพอหลังจากโควิดนะครับที่เราอาจจะอั้นกิจกรรมในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวมานานพอสมควรปีนี้ก็เลยเป็นปีที่รู้สึกว่าส่งผ่านอย่างดีมากนะครับก็คือผมคิดว่าบรรยากาศที่ของความคึกคักในปีนี้เนี่ยนอกจาก1อากาศเย็น
อืม
นะครับ2เทศกาลเต็มนะครับ3คือเรื่องของคลายจากโควิดนะครับ
ค่ะ
4กระแสของโซเชียลเนี่ย
อืม
มันจึงทำให้บรรยากาศดูสดใสและผมคิดว่าเป็นไปทั้งโลกนะครับ
อืมค่ะตอนนี้ก็มีคาเฟนะคะมีร้านน่ารักๆเนี่ยมาเปิดกันมากมายเลยนะคะประดับประดาสวยงามนะคะอาจารย์
ครับก็ต้องบอกนะครับว่าบางทีเนี่ยนอกจากร้านคาเฟ่เหล่านั้นเนี่ย
อืม
เราก็จะสังเกตอันนี้ผมไม่ระบุชื่อร้านก็แล้วกันเนอะ
ค่ะๆ
ก็มีร้านหลายร้านนะครับที่มาในประเทศไทย
อืม
นะครับแล้วก็มาไม่กี่แห่งเป็นร้านขนมจาก ต่างประเทศนะครับขายอาหารเนี่ยจากสหรัฐเนี่ยแล้วมาตั้งในเมืองไทยนะครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสที่แหมกระแสเนาะเขาเห็นเขาไปกันแห่ไปกันเพิ่งเปิดต้นเดือนธันวาผมก็ไปด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ไปถามน้องๆเขาโอ้โหเราก็ยืนเข้าคิวใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราก็ไปถามน้องๆเขาน้องน้องครับคนต่างชาติมาเยอะมากเขาบอกว่าเยอะมากเลยมีทั้งนะครับชาวตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ฝรั่งบางค่าเนี่ยมาเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเราจะชี้เห็นเลยว่าประเทศไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นจุดสำคัญของการท่องเที่ยวนะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
การที่ร้านรวงดังๆของโลกเนี่ยมาตั้งในเมืองไทยขณะที่ประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยจะไม่มีเนี่ยมันสะท้อนถึงเสน่ห์ของประเทศไทยนะครับ
อา ค่ะ
และที่สำคัญคือว่าไอ้ร้านรวงเหล่านี้มันจะเติมสีสัน ไม่เฉพาะคาเฟ่นะครับร้านต่างๆที่ตกแต่งประดับประดาสวยงามเนี่ยเป็นจุดเช็คอินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ดูดีมากผมได้ยินเพื่อนบางคนบอกว่าโอ้อย่างเช่นที่เชียงใหม่นะ
ค่ะ
ร้านที่เขาแต่งเหมือนกับบรรยากาศเหมือนกับมีหิมะตกอยู่หน้าร้านเป็นร้านกาแฟเพราะนั้นบรรยากาศของคาเฟ่บรรยากาศของการตกแต่งร้านเนี่ย
ค่ะ
มันเติมสีสันให้คนอยากไปเที่ยวอยากไปเช็คอินแล้วก็อยากถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกับ Facebook ถือว่ากระแสเหล่านี้ที่เราพูดกันนะฮะคุณปริยาว่า
อืม ค่ะค่ะ
มันเป็นกระแสที่ส่งเสริมให้คนเนี่ยเที่ยว
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปแชร์ครับ
ค่ะก็แสดงว่าต่างชาติเนี่ยเขาต้องเห็นอะไรนะคะในจุดขายตรงนี้ของเมืองไทยด้วยนะคะอาจารย์เขาถึงที่จะมาตั้งร้านน่ารักๆแบบนี้ในประเทศไทยนะคะ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราจะไปเปิดร้านขายของอะไรที่ไหนก็ตามเนี่ย
อืม
เรามักจะดูว่าเอ๊ะแถบนั้นเนี่ยทำเลเนี่ยคนเยอะไหม
อืม
ใช่ไหมครับแถวนั้นเนี่ยคนพลุกพล่านไหมภาษาบางคนเขาเรียกว่าแถวนั้น
ค่ะ
traffic เป็นยังไงการจราจรคับคั่งไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าการขายของหรือการตั้งร้านเนี่ยมันผูกพันกับจำนวนคนที่สัญจรไปมาแถบนั้นเนี่ย
อืม
เราต้องมานึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีคนสัญจรไปมาเยอะไหม
ค่ะ
อันแรกก่อนหนึ่ง นะครับประเทศไทยมีประชากร70ล้านคน
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าสูง
อืม
2กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมีคนอยู่เนี่ยประมาณ10กว่าล้านคนแน่ๆ3เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเคยบันทึกสถิติติด1ใน10ของโลกก็คือ40ล้านคน
อืมค่ะ ค่ะ
และปีหน้าเนี่ยครับปี67เนี่ย ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ34ถึง38ล้านคน
อืม
เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับว่าตัว อันนี้ถ้าเราไปไล่เรียงกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย
ค่ะ
จะมีเฉพาะประเทศเวียดนามเท่านั้นแหละที่มีประชากร100ล้านคนนะครับ
อื
เพราะฉะนั้นถ้าประเทศเวียดนาม100ล้านคนแต่ระดับรายได้หรือความคึกคักของความเป็นเมืองไม่ว่าจะเป็นความคึกคักของเมืองของประชากรหรือว่าของนักท่องเที่ยวเนี่ย
ม ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถที่จะเทียบเคียงประเทศไทยได้ง่ายนัก
อืม
เพราะฉะนั้นนั่นคงเป็นเหตุผลแล้วครับที่ร้านรวงต่างๆของต่างประเทศสาขาต่างๆนะครับเข้ามาตั้งในเมืองไทยแล้วก็เป็นจุดที่เราเองก็เป็น
ค่ะ
signature ของโลกเลยนะครับที่เป็น
ค่ะ
signature place ใครๆก็ตามเนี่ยตอนนี้ต้องมาเช็คอินที่เมืองไทย
อืม เมืองไทยอืม
แล้วถามว่ามาเช็คอินที่เมืองไทยต้องทำอะไรบ้างหนึ่ง
อา
นะฮะไป night market ตลาดกลางคืน
อาค่ะ
สองเนี่ยต้องถ่ายรูปกับ street food นะครับ
อือฮึค่ะ
และแน่นอนว่าผัดไทยยังไงก็ต้องทานเนี่ย
อืม
และก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทานนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันคงเป็น จุดที่เป็นเสน่ห์ของประเทศไทยซึ่งก็หมายความว่าประเทศไทยเองเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวดังนั้นเนี่ยปีหน้าการท่องเที่ยวจึงจะเป็นพระเอกในการช่วยเคลื่อนเศรษฐกิจไทยซึ่งก็จะตอบคำถามคุณพิยาว่า
อืม ค่ะ
การท่องเที่ยวของไทยสิ้นปีกับปีหน้าเป็นไง
อืม
ซึ่งก็บอกว่าสดใสครับ
สดใสนะคะนอกจากคาเฟ่ต่างๆแล้วนะคะอาจารย์อีกหนึ่งธุรกิจที่ตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าเป็นธุรกิจดาวรุ่งเหมือนกันนะคะที่จะมาในช่วงปีหน้านี้นะสายมูตอนนี้เป็นยังไงคะสายมูต่างๆค่ะ
ครับ ก็ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยแห่งชาติไทยเองเราก็ประเมินนะครับก็ติดอันดับ5นะครับสายมูเตรูซึ่งก็ต้องบอกว่า
ค่ะ โอ้ <chuckles>
พูดยากนะครับว่า
อืม
แล้วแต่กระแสแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแล้วแต่สถานแต่ละคนนะครับแต่ว่าถ้าเราพูดถึงการเป็นมูเตลูเนี่ย
ค่ะ
หลักง่ายๆผมก็มักจะอ้างนะครับว่าถามว่าเวลาคนมาเมืองไทยถ้าชาวต่างชาติถามว่า เขาต้องไปไหนบ้าง
ค่ะ
ถ้าเป็นเอเชียตะวันออกผมว่าเขาต้องไหว้พระพรหมนะพระพรหมเนี่ยเป็นอะไรที่คนต่างชาติเนี่ยจะมากราบไหว้บูชาเยอะ
อืม
พอเราพูดถึงพระพรหมเสร็จ ถ้าแถวมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราก็จะมีพระพิฆเนศ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสี่แยกห้วยขวางเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยจะมีคนสักการะเยอะมากแล้วก็ชาวต่างชาติเองก็จะ นิยมนะครับก็มากราบไหว้บูชากันเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงกระแสนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าสายของพลังศรัทธาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมให้เกิดการใช้จ่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามหน่อยว่าถ้าสมมติว่าเราเองเนี่ยวันหยุดปีใหม่ถามว่าเราจะไปไหนบ้าง
อืม
ผมว่าหนึ่งในสถานที่ที่คนไทยต้องไปก็คือไหว้พระถูกไหมฮะ
อาใช่ค่ะเป็นสิริมงคลนะคะอืม
แล้ว ครับแล้วต้องขอพรเนาะ
ค่ะใช่
บางคนก็บอกว่าเพื่อเสริมสิริมงคลต้องไหว้เก้าวัดเนี่ย
อ๋อค่ะเดินทางไปเก้าวัดเลย
นะครับ แล้วก็จะไหว้ไปในจังหวัดต่างๆนะครับอยุธยาบ้างนะฮะจังหวัดต่างๆที่มีพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ
ค่ะ
อย่างผมไปนครพนมเนี่ยเขาบอกว่ามีพระธาตุให้ไหว้ครบ7วันเลยนะ
โอ้ค่ะ
เกิดวันไหนนี่ไหว้ครบเลยทั้ง7วันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังเกตว่าจุดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับหรือสถานที่สำคัญทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าจึงเป็นกระแสสำคัญ
อืม
และก็นอกจากนี้เนี่ยแล้วก็มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชาพระบางคนก็จะบูชาเทพ มีเทศกาลต่างๆเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
กระแสของสายมูเนี่ยจึงถือว่าระยะหลังมาแรง
อืม อา
ยิ่งเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพอเรามีเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลเน็ตเวิร์กรูปแบบต่างๆที่จะเล่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับอภินิหาร
ค่ะ
ตลอดจนการเช่าบูชาวัตถุมงคล
ค่ะ
การดูดวงเนี่ย ซึ่งสังเกตว่าเวลาพูดถึงดูดวงนะฮะหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ยอดวิวนี่เยอะมากนะครับ
อาใช่ค่ะ
เพราะกระแสเหล่านี้เนี่ยก็ คงจะเป็นสิ่งที่คุณปริยาตั้งประเด็นแหละครับว่า
อืม
สายมูมาแรงไหมถ้าถามผมแรงครับโดยเฉพาะยิ่งกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มาช่วยเสริมความแรง
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้คนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยสนใจในเรื่องนี้มากขึ้นครับ
อืมค่ะเพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะอาจารย์พอพูดถึงการไหว้พระเข้าวัดต่างๆสมัยก่อนอาจารย์คะเราจะนึกถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายนะคะคนเฒ่าคนแก่แต่ตอนนี้เด็กๆวัยรุ่นอายุคนที่เข้าวัดเนี่ยก็เริ่มน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วนะคะอืม
ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเริ่มเห็นคนเข้าวัดเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการไปเที่ยวของคนไทยเนี่ยที่ผมสังเกตเอานะครับ
อืม
พ่อแม่ก็ยังพาลูกๆไปอยู่นะครับ
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นถ้าไปเป็นกลุ่มเนี่ยเขาก็ไปสักการะกราบไหว้บูชา ก็ยังมีอยู่พอสมควรนะครับและผมเชื่อว่าสิ่งที่
อืม
ทางด้านหลักศาสนาของทุกศาสนาเนี่ยที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองอยู่คู่ใจคนไทยทุกคนเนี่ยก็น่าทำให้การเข้าวัดเข้าวาก็ยังมีกระแสนะครับที่คนยังเข้าวัดเข้าวาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นจุดแรกที่เราจะเห็นคือว่าคนเข้าวัดเข้าวาบางทีเราบอกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นประเภท40ขึ้นสมมติเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อทุกคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นอาจจะยังเข้าไม่ถี่แต่เมื่อเขา 40แล้วเดี๋ยวก็ถี่ขึ้นเองครับ
ไม่เต็มที่อืม เขาจะเข้าไปดูดวงค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ฮะ
เมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเรื่องราวของศาสนาความเชื่อต่างๆวันขึ้นปีใหม่แน่นอนค่ะทุกคนก็อยากที่จะเริ่มสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะอยากที่จะมีความเป็นสิริมงคลก้าวหน้ามั่นคงต่อๆไปหลายคนคิดจะซื้อบ้านซื้อรถค่ะอาจารย์สภาพเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงคะเหมาะแก่การที่จะซื้อได้ไหมคะ
ครับ คือสภาพเศรษฐกิจเนี่ยเหมาะกับการซื้อได้หรือไม่เนี่ยผมว่าไม่สำคัญนะครับตัวเราอ่ะมีเศรษฐกิจที่ซื้อได้หรือเปล่า
อืม อาค่ะ
นะครับคือถ้าสมมติว่าเราเองมีฐานะการเงินที่มั่นคงระดับหนึ่งก็คือมีเงินเก็บนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกระแสของเงินไหลเข้ามากกว่าเงินไหลออกเนี่ย
ค่ะ
นะครับยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ปล่อยสินเชื่ออยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ถ้าเราจะซื้อก็เหมาะสมในการซื้อทุกจังหวะอยู่แล้วที่เรามีความมั่นคงทางการเงินนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้แบงก์ระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อไหมคำตอบคือระมัดระวัง
อืมค่ะ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยผมได้คุยกับ เซลล์ไม่ใช่เซลล์สิก็คือพวกร้านขายรถนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวเซลล์นะก็คือเจ้าของร้านเนี่ยนะครับเจ้าของโชว์รูมนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาซื้อรถเนี่ย
ค่ะ เจ้าของค่ะ
เขาเริ่มที่จะดูถึงหนี้สินของครอบครัวทั้งหมดนะครับ
อ๋อดูมากขึ้นใช่ไหมคะอืมค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะบุคคลใช่ครับไม่ใช่เฉพาะบุคคลนะสมมติเราซื้อรถเนี่ย และเราจะมีฐานะการเงินของตัวเราเองเขาไม่นะ
อืม
เขาจะเริ่มดูคนในครอบครัวนะครับผมได้ยินนะครับทางด้านโชว์รูมเนี่ยเจ้าของโชว์รูมเนี่ยซึ่งเป็น
อืม
dealer ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ในภาคกลางนี่แหละใกล้กรุงเทพนะครับเขาบอกว่า ดูนะอาจารย์ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารประเทศไทยเนี่ยเริ่มที่จะคำนึงถึงปัญหาของหนี้ครัวเรือน
อืม อ๋อ
ซึ่งเราคุยในรายการหลายครั้งนะครับว่าหนี้ครัวเรือนของเราเนี่ยสูงประมาณ
ค่ะ
90% ของ GDP
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นธนาคารประเทศไทยเนี่ยเขาเริ่มจับกระแสและหลังๆเราจะได้ยินข่าวว่ารถเนี่ยของคน Gen Y Gen Z เนี่ยถูกยึดมากขึ้น
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะเนื่องจากเศรษฐกิจมันมีอุปสรรคมีปัญหามันก็เลยมีการยึดรถในสัดส่วนที่สูงในกลุ่มคน
เหรอคะ อือฮึ
Gen Z
ค่ะ
กับกลุ่มคน Gen Y
ค่ะ
เพราะฉะนั้นธนาคารประเทศไทยเขาก็เลยกังวลเรื่องนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่านะครับ
ค่ะ
แล้วผมถามว่าใช่หรือไม่เขาบอกว่าใช่อาจารย์ นะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่นครปฐมนะครับ
อืม
dealer ใหญ่เลยแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะคำนึงถึงตัวของ
อืม
อันนี้ของทางครอบครัว
ครอบครัว อืมค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเหมาะกับการซื้อรถซื้อบ้านไหมก็ถ้าสมมุติว่าเรามีการเงินที่ไม่ค่อยมั่นคงเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แล้วครับเพราะว่า
อืม
ทางแบงก์เองเขาก็เริ่มกังวลนะครับเขาก็เริ่มระมัดระวังเพราะว่าตัวเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของขาขึ้นที่ค่อยๆฟื้นตัวยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ยังระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นบ้านรถเองเนี่ย ถ้าเราต้องการซื้อเราก็ซื้อได้เพราะราคาก็ยังเหมาะสมนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเรามี
ค่ะ
ความต้องการกู้ finance และเงินเราไม่ค่อยคล่องมือเนี่ยอันนี้ก็เหนื่อยหน่อยครับ
อืมค่ะพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าอ๋อเราต้องมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจใช่ไหมเราถึงจะง่ายต่อการซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่อยากจะหันมาทำธุรกิจค่ะอาจารย์เราในเรื่องของธุรกิจขนาดเล็กล่ะคะตอนนี้สภาพเศรษฐกิจหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยเหมาะแก่การทำธุรกิจขนาดเล็กมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็ขึ้นอยู่ว่าอยู่ในธุรกิจดาวรุ่งหรือดาวร่วง
อา
นะครับถ้าสมมติอยู่ในดาวรุ่งเนี่ยโอ้ยังไงก็ค่อนข้างง่าย
อืม
คือตอนนี้เราก็จะเห็นหลายคนนะครับที่เขาประสบความสำเร็จในการขาย อาหารเสริมสุขภาพ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสิทธิธุรกิจดาวรุ่งเนี่ยที่มหาลัยแห่งชาติไทยเราได้สำรวจเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอีคอมเมิร์ซนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแพทย์
ค่ะ
นะครับหรือทางด้านเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเหล่านี้เนี่ยมักจะดูโดดเด่นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเป็น
อืม
SME ที่เราทำอาหาร แล้วก็เปิดท้ายขายของนะครับมันก็ต้องดูว่าเราทำอาหารตรงไหนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำอาหารใน
อืม
night market ที่คนเนี่ยเข้าไป จับจ่ายใช้สอยกันเยอะ
อา
ชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะยังไงก็รุ่ง
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดท้ายขายของนะครับขายอาหารในตลาดโดยทั่วๆไปที่มีคนแข่งขันกันเยอะและสินค้าเราไม่โดดเด่นอันนี้เราก็เหนื่อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันอยู่ในแง่ของการเพิ่งเริ่ม เศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยคาดว่าจะขยายตัวประมาณ 2.5% เทียบกับต้นปีที่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ถึง 3.5% ดังนั้นเศรษฐกิจไทยขยายตัวน้อยลง
อืม ค่ะ อืม
นะครับคนก็รู้สึกว่าค่าครองชีพมันสูงนะ
ค่ะ
เขาต้องระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยนะเขาจะซื้อของแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ยากลำบาก
อืม
นะครับเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะประหยัด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในธุรกิจที่ ง่ายๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่นสินค้าเหมือนคนอื่น
ค่ะ
จับตลาดที่มีกำลังซื้อไม่สูง
อืม
นะครับตลาดที่มีรายได้ปานกลางลงมาเนี่ย
อืม
สิ่งเหล่านี้เราก็ทำธุรกิจไปได้แต่ว่า ไม่เด่นมาก
อืม
แต่ถ้าเราจับธุรกิจ นะครับที่เป็นหนึ่งตามเทรนด์ ไม่ว่าเป็นพวก IT ไม่ว่าเป็นพวกความสวยความงามนะครับ
ค่ะ
หรือบางจุดเนี่ยเป็นธุรกิจกับสัตว์เลี้ยงนะครับ
อืม
ก็เด่นนะครับ
อาช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเราไปจับกลุ่มเหล่านี้ได้แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้ปานกลางถึงสูงเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้ธุรกิจของเรามักจะเด่นนะครับ
อืมค่ะก็จะต้องมีการสำรวจตลาดนะคะแล้วก็หาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจนั้นๆนะคะพอพูดมาถึงเรื่องราวของความรู้ค่ะอาจารย์ขออนุญาตวกกลับเข้ามาที่ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะว่าปีการศึกษาหน้าเนี่ยมีแคมเปญอะไรที่เป็นพิเศษนะคะหรือว่ามีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษบ้างไหมคะสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาหรือว่าคนที่กำลังมองหาที่จะไปหาความรู้อยู่อะค่ะอาจารย์คะ
คือต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มธุรกิจที่แรงมากระดับหนึ่งจากการผลสำรวจของโลกด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือกลุ่มธุรกิจที่ให้บริการ
อา
นะครับ กลุ่มธุรกิจที่ให้บริการแล้วก็กลุ่มธุรกิจที่เป็นสื่อสมัยใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่สอดคล้องกับบรรยากาศของตัวเศรษฐกิจ ของไทยก็คือปีหน้าเนี่ยการท่องเที่ยวเนี่ยจะค่อนข้างเด่นขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะเริ่มเห็นการบินไปมาของนักท่องเที่ยวเนี่ยจะบินเยอะขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจสายการบินธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยจะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวกลับมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแหมซึ่งรับพอดีเลยฮะมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ย
<chuckles> อ๋อตอนนี้เปิดรับ
เราเป็นมหาลัย
ค่ะ
เปิดทางด้านสาขานะครับทางด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการแล้วก็ทางด้านการจัดอีเวนต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มหาลัยหอการค้าไทยเรามีแลบที่เรียกได้ว่าดีที่สุดนะครับในอาเซียนที่เป็นแลบทางด้านการจัดอีเวนต์ท่องเที่ยวจัดคอนเสิร์ตพวกนี้เราจะมีระบบโปรแกรมนะครับที่เป็นระดับมาตรฐานสูงสุดในของอาเซียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราได้รางวัลจากสหประชาชาติ
ค่ะ อืม อืม โอ้
ด้านบริการก็คือ UN นะครับ
ค่ะ
Tourism Education Quality Award
อืม
นะก็คือเป็น สำหรับคุณภาพทางการศึกษาด้านการท่องเที่ยว
ค่ะ
อยู่ในเกรด A นะครับก็คือเกรด้สูงสุดเป็นระยะเวลา3ปี
โอ โอ้ ค่ะ
และก็มหาลัยหอการค้าไทยก็เป็นมหาลัยอันดับ4นะครับของประเทศนะครับและเป็นมหาลัยเอกชนเดียวนะฮะที่ได้ และเป็นมหาลัยที่สอนโดยภาษาไทยในระดับปริญญาตรี
อ๋อ อืม
คือที่หนึ่งเขาสอนปริญญาโทอีก2ที่สอนเป็นอินเตอร์นะครับ
ค่ะ
เพราะก็ถือว่าคุณภาพคับแก้วเนาะ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
นักศึกษาปีหนึ่งเนี่ยก็ทำงานทันทีฮะทำงาน
อ๋อ
ไปด้วยเรียนไปด้วยปี3เนี่ยไปจัดคอนเสิร์ตต่างจังหวัดเลยนะครับ
อ้าวเหรอคะอ๋อเรามีโปรแกรมให้นักศึกษาสามารถที่จะไปทำงานทดลองได้เลย
ไป มีอ่ะ ใช่ ใช่ฮะตอนแรกเนี่ยจัดคอนเสิร์ตภายในมหาลัยก็คือจัดจ้างวงดนตรีเป็น
อืม
stage manager จัดเองทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยไปร่วมกับหอการค้าจังหวัดไปจัดคอนเสิร์ตต่างจังหวัดเลยฮะ
อ๋อ
เอาวงดนตรีมาจัดขายตั๋วขายบัตรเองก็ถือว่าโดดเด่นนะครับอันนี้เฉพาะสาขาท่องเที่ยวนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสอนโดยตัวจริงเสียงจริงนะครับแต่สาขาอื่นๆนะครับก็เหมือนกันครับก็คือสาขานะครับนิเทศศาสตร์สาขาบริหารธุรกิจสาขาบัญชีก็สอนจริงโดยมืออาชีพสอนโดย
อืม อืม
Big Four สอนโดยนักธุรกิจตัวจริงเสียงจริงที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็สมัครเรียนได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทุกที่ครับทุกสถาบันการศึกษาพยายามสร้างสรรค์ ให้กับนักเรียนนักศึกษาเสมอนะครับแต่มหาลัยการค้าไทยเราคัดกรองคุณภาพชั้นเลิศเข้ามาเป็นอาจารย์ผู้สอนและได้ประสบการณ์จริงในการเรียนรู้ครับ
อืม อืมค่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะแต่ที่อาจารย์พูดไปนี่คือตรงๆเต็มๆเลยนะคะกับสายงานในช่วงเวลานี้ค่ะที่ควรจะศึกษานะคะรวมไปถึงเวลาที่เราไปทำงานนะคะอาจารย์เขามักจะขอใบว่ามีประสบการณ์ที่ไหนยังไงมาแล้วบ้างหรือเปล่า
ครับ
ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ทำงานก่อนที่จะจบการศึกษาด้วยซ้ำค่ะก็ลองพิจารณากันดูนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เว็บไซต์ของมหาลัยนะครับ www.utcc.ac.th นะครับหรือไม่ก็คือเข้าไป Facebook ของมหาลัยการค้าไทยนะครับและมหาลัยการค้าไทยอยู่ใกล้ครับอยู่กลางเมืองนี่แหละเพราะนั้นก็จะไปเยี่ยมชมมหาลัยนะครับที่ได้ด้วยตัวเองนะฮะที่วิภาวดีรังสิตนะครับก็ง่ายมากครับ
อืม อืมค่ะก็ลองดูนะคะและสุดท้ายนี้เนื่องจากที่เราเนี่ยได้พูดคุยเรื่องราวของเศรษฐกิจกันมานะคะในปี 2566 และวันนี้จะเป็นเทปสุดท้ายของปี 2566 ค่ะอยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยส่งความสุขนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังค่ะในช่วงท้ายนี้ค่ะ
ครับก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนะครับที่ท่านผู้ฟังเคารพนะครับและบูชานะครับก็ขออำนวยพรให้นะครับทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญและก็คิดอะไรขอได้สิ่งนั้นนะครับขอให้คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างนะครับแล้วก็มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับทั้งตัวท่านและก็ครอบครัวของท่านนะครับ และก็ที่สำคัญครับก็ขอให้ทางทีมงานของรายการนี้นะครับทั้ง ผู้ที่เป็นผู้ที่อยู่หน้างานและก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับและก็ขอให้ฟังรายการนี้ตลอดไปนะครับแล้วพบใหม่ในปีหน้าครับ2567ครับก็ Happy New Year นะครับสุขสันต์ปีใหม่ครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเฮงๆๆรวยๆครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์เดี๋ยวพบกันใหม่ปีหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม ครับดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย รับสมัครบุคคลพลเรือน เข้ารับราชการจำนวน 45 อัตรา ประเภทนายทหารสัญญาบัตร 10 อัตรา และนายทหารประทวน 35 อัตรา โดยนายทหารสัญญาบัตรจะต้องมีอายุไม่เกิน 35 ปี นายทหารประทวนจะต้องมีอายุไม่เกิน 30 ปี ทั้งนี้คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย และเป็นผู้มีคุณวุฒิการศึกษา สาขาวิชา เพศ คุณลักษณะเฉพาะ และคุณสมบัติอื่น ๆ ตามที่ทางราชการกำหนดไว้ เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2566 จนถึง 11 มกราคม 2567 สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครสอบได้ทางเว็บไซต์กองบัญชาการกองทัพไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่กรมกำลังพลทหาร โทร 063 083 3267 และ 063 074 7237 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป